จับตานางเอกน้องใหม่ เบลพลอยนภัส โปรไฟล์แน่น ความสามารถเป็นเลิศขอเป็นนักแสดงคุณภาพ ในยุคปัจจุบันวงการบันเทิงยังคงมีเด็กรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ และจะกลายเป็นดาวดวงใหม่ ที่มาประดับแสงสีในวงการอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดวงการบันเทิงก็เตรียมอ้าแขนต้อนรับ นางเอกน้องใหม่หน้าสวยงามเพราะอย่างเบลพลอยนภัสแพรวพรรณภาคนรุ่นใหม่ที่มีความฝันและกำลังทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง สาวเบลมีสัญชาติไทยปากีสถานและเป็นลูกหลานชาวโคราชโดยกำเนิด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ดีกรีแชมป์ประเทศไทยงานศิลปหัตถกรรมร้องเพลงสากล ความสามารถพิเศษเพียบ ทั้งพิธีกรรายการภาพยนตร์เล่นเปียโนร้องเพลงเต้นเดินแบบถ่ายแบบและยังเป็นครูสอนร้องเพลงให้กับเหล่าไอดอล ส่วนความสามารถด้านภาษาอังกฤษยังเป็นเลิศทั้งเขียนและพูดได้คล่องแคล่วเชียวล่ะ สาวเบลตั้งความหวังอยากเข้าสู่วงการบันเทิง ตั้งแต่ยังสวมชุดนักศึกษาด้วยครอบครัวของเธอนั้นเป็นนักแสดง มีคุณพ่อเป็นนักแสดง พี่สาวก็เป็นนักแสดงและเคยเข้าประกวดนางสาวไทย และมีคุณลุง เป็นดาราดาวร้ายรุ่นใหญ่ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศในชื่อของฤทธิ์ลือชา เรียกได้ว่ามีสายเลือดนักแสดง อยู่เต็มตัวเบลเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ บันไดขั้นแรกของการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆพร้อมกับชิมลางในการเป็นนางเอก เอ็ม วี ถึงสองเพลงได้แก่ อ้ายต้องเฮ็ดโตแบบใดของศิลปินชื่อดังไผ่พงศธรและเพลง พร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้ของศิลปินสาวเสียงดีนุชนันท์วันวิราค่ายอาสยาม จากนั้นเธอก็ได้รับโอกาสที่ดีได้ร่วมแสดงในละครสั้นอิงประวัติศาสตร์เรื่อง พยัคฆ์น้อยเธอรับบทเป็นพยาบาล และพ่อจ๋าหนูรักพ่อ รับบทเป็นคุณหมอกำกับการแสดงโดยบินบรรลือฤทธิ์และออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี ทั้งสองเรื่องถึงแม้จะเป็นละครสั้นแต่เธอก็ทำหน้าที่นักแสดงได้ดีจนหลายๆคนชื่นชมและทำให้เธอได้รับบทเด่นในละครเรื่องคนกล้าท้าชนซึ่งจะมีคิวออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี ในเร็วๆนี้เช่นกันด้วยความสามารถด้านการแสดงทำให้เบลขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัว ในภาพยนตร์เรื่อง ตำนานหน้ากากผีตาโขนของบริษัท ที หกสิบเก้า Entertainment จำกัด โดยรับบทเป็น ฟ้าใส นักศึกษาสาวพร้อมเพื่อนในกลุ่มที่เข้าไปพัวพันกับหน้ากากผีตาโขน ที่ถูกซ่อนไว้และรอการเปิดเผยแม้คาแรคเตอร์ที่ได้รับจะค่อนข้างใกล้ตัว แต่ทว่าก็มีซีนดราม่าให้เธอต้องทำการบ้านแบบสุดๆด้วย ไม่เพียงแค่นั้นเบลยังได้รับบทนำในซีรีส์ยูริกสถิฐาน ค่ายยูเอนเตอร์เทนเมนต์เรื่องนี้เธอบอกว่าเป็นบทที่ยากมากๆแต่ก็ท้าทายความสามารถเช่นกัน โดยซีรีส์เรื่องนี้จะมีคิวเปิดกล้องเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้สาวโคราชหลาน ย่าโม อย่างเบลทำให้เธอมีโอกาสได้ เดินแบบเพื่อพรีเซนต์ของดีเมืองโคราช ด้วยการสวมชุดลายแมว ซึ่งเป็นช่วงหนึ่งของงานแสดงโชว์แสงสีเสียง วีรชนบุพชาติท้าวสุรนารี ในงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี คุณหญิงโม ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเชิดชูเกียรติของท้าวสุรนารีเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา นอกจากนี้สาวเบลยังได้สวม ชุดลิเก รับบทเป็นนางโมรา แสดงร่วมกับพระเอกลิเกชื่อดังอย่าง อาร์ตรณชัย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานแสดงในงานสงกรานต์สุด ยิ่งใหญ่อลังการ มาห้าสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามหลวงเธอบอกว่าเป็นความท้าทายด้านการแสดงเป็นอย่างมาก และได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะไม่เคยแต่งชุดหรือร้องลิเกมาเลยในชีวิต ซึ่งทำให้เธอรู้สึกรักในความเป็นไทยและรักศิลปวัฒนธรรมไทยมากยิ่งขึ้นด้วยความมุ่งมั่นและแน่วแน่ที่จะเป็นนักแสดงคุณภาพของวงการบันเทิง ให้ได้สาวเบลยอมเลื่อนการเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินชื่อดังระดับโลก เพราะเธอเชื่อว่าวงการบันเทิงยังมีประสบการณ์ใหม่ๆ และความท้าทายในชีวิตให้เธอได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองอีกหลายๆด้าน มุ่งมั่นและตั้งใจขนาดนี้เชื่อว่าอนาคตในการเป็นนักแสดงคุณภาพของเธอคงไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน